ครับมาเลาะทางนี้เลยครับบัดนี้ เลาะ บันอัน วัดด่านไหพี่น้องเอ้ย มีท่านโทท่านถึงอยู่พี่ ยังหลายมองหลายบอนอยู่เนี่ยมั้ง เลาะไว้ก่อน เฮ้ยนะทางยางเป็นอีกคักเด้ อยากได้เผื่อได้ทางนานี่ พญานาคพี่น้องเอ้ยแบบนี้ พญานาค สามตัว สีเขียวสีดำ ได้หมดพญานาคมัน ใหญ่อยู่ น้อง ป่าเทิบก็ได้เด้อพี่น้อง นะนักท่องเที่ยวก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ นะนั่งน้ำหลังก็ได้เด้อพี่น้อง นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมา มีคาดสาย เนี่ย นักท่องเที่ยวก็ไม่มีแต่ผู้หาถ่ายคลิปได้พี่น้องเลยผู้มือนี่ เนาะ พญานาคสามตัว เขาห้องสามตัวอยู่บ่ มันแกะหินคือเก้าครับพี่น้อง อยู่ฝั่งนี้ก็แกะขี้หินเป็นพระพุทธรูปครับ แกะสลักหิน โอ้ยน้ำมือน้องเมืองเต่าได้พี่น้องเอ้ย เต่าก็ได้เด้ เนี่ย เต่าก็ได้เต่าว่าไงเลยนี่ เต่า เต่าเนี่ย เต่าใหญ่เลย แกะสลักหมดพี่น้องมึงเลย ก้อนหินทุกก้อนนี่ว่ามันมีแต่พระพุทธรูปครับ นะเหลียวไปทั้งเรื่องพระพุทธรูปครับพี่น้อง ทุกด้านเลย โอ้มุมนี้แห่งหลายพี่น้อง ลานนี้ลานพอดีลาน คนมาเที่ยวครับ แกะสลัก อยู่ก้อนหินพี่น้อง ก้อนใหญ่เลย จนอ้อมดพี่น้องก้อนหินก้อนนี้ นี่จะรอบเลยครับ หินแท้เลยครับพี่น้องนี่ เลาะมาด้านนี้ครับ ด้านนี้มีได้ แต่เพิ่นเอ็ด ทางคน นี่วางนี้ได้หินครับ หินพระพุทธรูปครับ แกะสลัก มองเลย ฝีมือคักขนาดเลย น้อง เบื้องด้านนี้ครับ นี่โอ้เป็นพระบาทจำลองครับนี่ เป็นพระบาทจำลอง เรียกมงคล เที่ยวก่อน เป็นตะเบิ้งครับพี่น้อง นี่พญานาค ก็เบิ่งแล้วก็หินทุกก้อนนะครับบริเวณแห่งวัด ด่านไหนี่เพิ่นแกะสลัก ลมลื่นดีครับ นักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวไปเที่ยวมาเยอะ <laughs> ที่เจอก็เลยก็แชร์คือเก่านะพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้เอาแค่นี้ครับ